สวัสดีค่ะ Bwell Service นะคะ จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ เพื่อควบคุมการทำงานของเครื่องฟอกอากาศ Bwell รุ่น เอ พี เอ็ม หนึ่งห้าสามหก เอส นะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง นะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Tuya Smart หรือว่า Smart Life นะคะ ได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะคะ จากนั้นก็กดลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนที่ สอง นะคะ ให้เปิดเครื่อง จากนั้นกดปุ่ม power นะคะ ค้างไว้ ห้า วินาที จากนั้นปุ่ม power จะกระพริบ คือกำลังปล่อยสัญญาณนะคะ ขั้นตอนที่ สาม นะคะ ให้กดเครื่องหมายบวกด้านบนนะคะ จากนั้นกดเลือก Add Device นะคะ เครื่องจะทำการค้นหาเครื่องฟอกอากาศจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ให้เรากด Add นะ ขั้นตอนที่ สี่ นะคะ พอขึ้นหน้านี้ปุ๊บ Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อนะคะ ต้องเป็น สองจุด สี่ จี เท่านั้น ย้ำนะคะว่าต้องเป็น สองจุด สี่ จี เท่านั้น ขั้นตอนที่ ห้า นะคะ เมื่อเรากรอกรหัส Wi-Fi เรียบร้อยแล้วให้เรากดถัดไป จากนั้นเครื่องฟอกอากาศจะทำการดาวน์โหลดนะคะ ขั้นตอนที่ หก นะคะ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว หน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะคะ กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ ก็สามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วค่ะ หากท่านไหนนะคะ มีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ